มันเท่ากันเราก็มาแตะเพิ่มหน่อย เนี่ยทำไปเรื่อยนะครับ
อืมก็แตะแตะเพิ่มได้
อ่าเนี่ยครับขั้นแรกคือเราต้องวางโครงสีโดยรวมๆมันให้เข้ากันก่อน
อ่ะ
เริ่มเลยครับ เริ่มจากโรสมาก่อน
โอ้ โอ้โห
เอาเลยฮะ
รสอะไรนะคะแล้วก็ต่อด้วยโคบอลบลู
โรสแล้วก็ต่อด้วย โคบอลบลู
โคบอลบลู อืม
อ๋อมันลงมาถึงปากใจกันเลย
ทำสีเนี้ยค่ะเนี่ยอันนี้พี่ใช้นี้ได้เลย
ครับให้มันมาทับปากเจกันเลยนะครับกะกะระยะดูให้มาให้มาทับปากเจกันเลยนะครับ
มันใหญ่ไปไม่ได้
ไม่กล้าลง
ลุยเลยครับทับปากเจกันเลยฮะ
อืม ไม่รู้เยอะไปไหมน้ำ
โรสนี่คือ
มันเข้มเกินใช่ไหม
คุณคุณไม่ลองดูสิเนี่ย
นี้อะคะ
ฮะ
สีนี้หรือสีนี้อะคะ
อ่าสีสีนี้ครับ
น้ำอีกนิดนึงไหม
ครับ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวก่อนอันไหนฮะ
เนี่ยเนี่ย
อันนี้ตกลงสีนี้หรือสีนี้ฮะ
สีนี้
อ๋อ
สีนี้
อ่ะ
สีนี้สีนี้
ใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าฮะ
เอาละ
โรสมันจะเนี่ยครับมันจะออกซึมๆหน่อยเนี่ยสีนี้ครับโรส
งั้นก็ต้องเป็นสีนี้
เหมือนเหมือนชมพู่มะเหมี่ยว
อ่ามันชมพู่มะเหมี่ยวครับ
เปลี่ยนไหมเข้มไปไหมฮะ
เอาเลยครับ
พี่ว่า
นะครับให้ดอกใหญ่ๆหน่อยนะครับ
ตรงนี้
นั่นแหละครับเข้มประมาณเข้มก็ได้ครับ
เอาอย่างนี้เลยเหรอคะ
อันนี้อันนี้ได้ใช่ไหมฮะ
ฮะเราอยากได้สดเราอยากได้สดแล้วก็เอาแค่เข้มขนาดนั้น
ให้เราขอไทยไว้ก่อนแล้วเอาเข้มน้อยมา
เพราะว่าเดี๋ยวสี
เอาน้ำหยดไปหน่อยไหม
นี่นี่นี่พี่พี่เจี๊ยบเอาเอาขึ้นข้างบนแล้วก็เอาน้ำลงข้าง
พอสีมันแห้งมันจะซีดลงนะครับ
อ่า
เอาน้ำเอาน้ำเอา
สีแห้งมันจะซีดลง
จุ่มน้ำแล้วก็
พอสีมันซีดลงปุ๊บเราก็จะ
อ่ะโอเคได้
เดี๋ยวมันมันจะอ่อนมาก นั่นนะครับหมุนกระดานได้นะครับแต่ถ้าเกิดตรงนี้แต่แต่ถ้าเราหมุนกระดานมากๆพอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะมานองอยู่ตรงกลาง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเอียงกระดานขนาดนี้เอียงเอียงหน่อยให้เราถนัดแต่เราไม่ต้องถึงขนาดแบบหมุนกลับหัว นะครับถ้าหมุนกลับหัวเนี่ยพอเราระบายตรงนี้ปุ๊บน้ำมันก็จะไหลมาทางนี้อีกใช่ไหมครับ
เราต้องจับ
นั่นนะฮะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถ้าเกิดเราอยาก พอมันมากองนี้เราก็ค่อยๆแตะมันมาหน่อยนึง นะครับวางรูปดอกไว้ก่อนนะครับอันนี้คือสีอันแรกสีอันแรกมันจะมีลักษณะของการแทรกสีเข้าไปก่อนนะครับหรือสีส่วนรวมของมัน นะครับดอกรูปสีภาพเขียนมันก็เลย จะ เป็นลักษณะที่ดูรวมแล้วเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับเป็นหลักการเอกภาพ
เอาบลู
นี่แหละครับนั่นแหละให้มันมันเรียงกันเลยครับนั่นแหละครับสวยครับเนี่ยครับดีนะครับ
ว้ายมันสีเน่าเน่าเนาะอาจารย์
ต้องเอาผู้กันแตะแตะไอ้ทิชชู่
ไม่เน่าหรอกครับอย่างนั้นแหละครับ ไม่เน่าหรอกครับ นะครับอย่าลืมเหลืองนะครับ นะครับเอียงๆหน่อยครับให้สีมันจะได้ไหล สีมันจะได้ไหลเข้ามาหากัน นั่นนะครับนั่นนะครับสวยมากตรงนั้นนะครับตรงขาวๆไม่ต้องเว้นครับ
ไม่ต้องเว้นใช่ไหมคะ
ครับไม่ต้องเว้นครับเพราะตรงนี้มันจะเรา คือไอ้ตัวนี้มันจะเป็นกลีบ นั่นแหละครับพอแล้วครับใช้ได้ครับไม่เสียครับเดี๋ยวจะออกมาสวยครับมันจะสดสดได้ใจเลย
สดได้ใจ
ทีนี้แบบกลีบเนี่ยบางทีจะเห็นว่ากลีบบางอันของผมเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้เป็นพุ่มแหลมแหลม ไม่ได้เป็นพุ่มแหลมแหลม
พยายามทำให้มันใหญ่ไงมันก็ไม่ใหญ่อะมันเล็ก
นั่นแหละครับใช้ได้ครับ
ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
อืมเขายืนเรียบร้อยอยู่ไม่เป็นไร
เออน้องพิม เดี๋ยวไม่เดี๋ยวพี่จะตามมาด้วย
เดี๋ยวพี่ไม่ยอม
นั่นแหละครับ สวยครับได้เป็นคราบดีครับ
อืม
มันจะไม่เหมือนผมเป๊ะนะครับเขียนตัวตัวตัวเราเขียนอีกรอบหนึ่งก็จะไม่เหมือนคือเราคงลักษณะของสีไว้แต่ว่าไม่ต้องมาคอยไอ้ตัวนี้ว่าจะพอรูปออกมาต้องเหมือนผมเป๊ะนะครับ ทีนี้ต่อมาเราก็มาเล่น กลุ่มดอกสีม่วงบ้างนะครับม่วงออกม่วงน้ำเงิน นะครับเนี่ยม่วงน้ำเงินแล้วมีปลายปลายเหลือบๆแดงนิดนึง
อาจารย์เอาสีอะไรเติมอีกดีคะตรงที่โอ้คุณจุ๊บสวย
ตรงนั้นระบายเหลืองครับเหลืองเหลืองไปเลยครับ
สวยสีอ่ะ
เหลืองข้างบนเนี่ยนะคะ
เหลืองเหลืองครับ บางๆเหลืองบางๆครับตรงนั้นสวยแล้วครับ เอาละครับไม่ต้องเช็ดหรอกครับ เช็ดแต่มันจะขาว
เหรอคะ
นะพอแล้วครับ
ไม่ว่าจะเอาน้ำเงินลง
เดี๋ยวมันจะอ่อนของมันเองครับ
เหรอคะ
ทีนี้พอต่อมาเราก็จะระบายดอกไอ้ตรงนี้ที่มันออกสี ออกสีออกม่วงน้ำเงินหน่อยนะครับออกสีม่วงน้ำเงินเหลือบๆแดงนิดๆนะครับเราก็ จิ้มมาเลยนะครับมันจะมีสี ตัวนี้นะครับ นะครับตัวนี้จะเป็นอะไรบีบเรียง
อันนี้ป่ะคะเข้ม
ไม่ใช่ว่าอ่อนหน่อยนึง
ๆโอ้ยเขียวนี้ยังไม่ได้บีบ
เขียวอะไรอะคะอาจารย์
อ๋อไอ้นี่ออก
เขาเรียกเขียวอะไรคะ
turquoise
เขียวอมฟ้า
ต้องบีบใหม่ใช่ไหมคะ
ต้องบีบมาสิเขาเรียกเขียวอะไรคะอาจารย์
เดี๋ยวผมหยิบให้เขียว turquoise เมื่อกี้ลืม แต่เราใช้ไม่เยอะครับแต้มนิดเดียว โคบอลต์ turquoise นะครับบีบนิดเดียวครับ นะฮะโคบอลต์ turquoise บีบนิดเดียว เราจะแตะเข้าไปนิดเดียวเอง นะครับ
ตรงนี้นะค่ะ
แตะเข้าไปนิดเดียว
อันนี้
นะนิดเดียว เราจะแตะเข้าไปนิดเดียวเองโคบอลต์ turquoise แล้วต่อมาเราก็มีสี
น้ำไม่ไหวแล้วนะคุณว่า
ออก
อันนี้เหรอคะ
นะ เนี่ยแล้วเราก็ผสมมาสี อ่า
จางมากเลย
อืม เนี่ยสีม่วงมา
ม่วงไหนอะคะ